สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กจะพามาชมที่ดิน แปลงที่เราเปิดขายนะคะ วันนี้นะคะภาพสดๆจากสถานที่จริงเลยค่ะ ที่ดินแบ่งขายบ้านสวนคลอง 14 องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ แปลงที่ตุ๊กจะมาแนะนำวันนี้นะคะ ก็จะมีแปลง A3 นะคะ แปลง A3 นะคะ เนื้อที่ 488 ตารางวาค่ะ ราคา 2,342,400 บาทค่ะ เงื่อนไขการเป็นเจ้าของนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ดาวเพียง 50,000 บาทนะคะ เข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะ กรณีผ่อนนะคะ มีดอกเบี้ย 8% ต่อปีนะคะ ผ่อนไม่เกิน 60 งวดค่ะ แต่ถ้าซื้อสดนะคะ แปลง A3 นี่รอโฉนด 6 เดือนค่ะ และส่วนโซน B นะคะ แปลงที่ตุ๊กจะมาแนะนำนะคะ ก็จะมีแปลง B2 B3 B4 นะคะ แปลง B2 ค่ะ ราคา 2,620,620 บาทค่ะ แปลง B3 นะคะ ราคา 2,572,090 บาทค่ะ แปลง B4 ค่ะ ราคา 2,523,560 บาทนะคะ แต่ละแปลงค่ะ เนื้อที่ 485.3 ตารางวาค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปชมสถานที่จริงกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปดูแปลง A3 ก่อนค่ะ ตามมาเลยค่ะ ถ้าใครอยากได้ที่ดินที่บ้านสวนคลอง 14 องครักษ์นครนายกนี่นะคะ รีบโทรหาตุ๊กเลยนะคะ เบอร์โทร 0992216289 ค่ะ แปลงที่เราจะนำเสนอวันนี้นะคะ คือแปลง A3 ค่ะ ด้านนู้นนะคะ หันหน้าทิศใต้ค่ะ ถนนขั้นระหว่างแปลงตรงนี้นะคะ กว้าง 8 เมตรค่ะ และถนนรอบๆวงเวียนตรงนี้นะคะ กว้าง 12-20 เมตรกันเลยนะคะ ที่ดินที่นี่ค่ะ เหมาะสำหรับปลูกบ้านสวนค่ะ แนวสวนเกษตร หรือจะปลูกบ้านสไตล์นอร์ดิกก็เหมาะอย่างยิ่งค่ะ อยู่ใกล้กับร้าน Bitter Sweet นครนายกนะคะ และอยู่ใกล้กับมสวองครักษ์ค่ะ ใกล้ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ ใกล้อุทยานไม้ใหญ่ ใกล้ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะ ใกล้ตลาดไม้ดอกไม้ประดับคลอง 15 ค่ะ ได้วิวมุมมองวงเวียนตรงนี้ด้วยนะคะ วงกลมแห่งปาฏิหาริย์แห่งนี้นะคะ แปลงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะหันไปทางทิศใต้นะคะ หันเข้าวงเวียนเลยค่ะ วงเวียนตรงนี้มีเนื้อที่ 22 ไร่ 78 ตารางวานะคะ เราสามารถเข้าไปเดินเล่นได้ค่ะ อากาศดีอากาศบริสุทธิ์ค่ะ แปลง A3 คือจุดนู้นค่ะ ธงสีส้มและสีฟ้าตรงนู้นค่ะ เนื้อที่ 488 ตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ 4,800 บาทค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ เนี่ยค่ะ และแล้วเราก็เดินมาถึงหน้าแปลงแล้วนะคะ วันนี้เราพามาชมบรรยากาศกันช่วงบ่ายค่ะ เนี่ยค่ะ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ คือแปลงนี้ค่ะ นี่นะคะ ไปจดกับธงสีฟ้าตรงนู้นเลยค่ะ ขณะนี้นะคะ ตุ๊กยืนอยู่หน้าแปลง A3 ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ นี่คือสถานที่จริงนะคะ แปลง A3 ของเราค่ะ นี่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าขับรถมาชมเองนะคะ หน้าแปลงมีป้ายอยู่นะคะ นี่ค่ะ A3 488 ตารางวา ราคา 4,800 บาทต่อตารางวาค่ะ เห็นไหมคะ เงื่อนไขการเป็นเจ้าของก็ง่ายมากๆค่ะ ดาวเริ่มต้นเพียง 50,000 บาทเท่านั้นนะคะ กรณีผ่อนค่ะ เพราะฉะนั้นรีบโทรมาหาตุ๊กเลยนะคะ 0992216289 ค่ะ และเดี๋ยวตุ๊กจะพาไปชมโซน B กันต่อค่ะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ